ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็พามายามหนูเหมือนเดิมฮะ วันนี้ผมเข้ามาดักทางสายกำแพงเพชรเหมือนเดิมฮะวันนี้ ก็พื้นที่ ก็ประมาณ เจ็ดแปด ไร่ฮะ ก็มาลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวติดมากน้อยขนาดไหน เพราะผมมาใส่ตั้งแต่ตอนเช้าฮะ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับตอนใส่ ก็หมายนี้รูไม่ หนูไม่ค่อยมีครับ แต่ทางในนาในเดิน มีแต่ตีนหนูน้อยอ่ะ ก็มาลุ้นกันฮะว่าจะมีติดหรือเปล่าครับ ไปครับ แต่ถ้ามีตัวติดแต่ผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ไปฮะ มีโดนแล้วครับ พอดีเดินเลยฮะ นี่ครับ ผมเอาคันยาวปักไว้ในนาฮะ เดินเลยฮะถ้าหนูไม่ดิ้นนี่คือเรียบร้อยฮะอดฮะ ครับแต้มแรกมาแล้วครับ ไปกันต่อฮะ ก็มาดูจุดนี้ครับ หลังนี้ดีครับ หลังหน้าเหมือนจะมีตัวโดนครับนะครับขยับแล้วครับขยับแล้วครับ เดี๋ยวผมตั้งวงนี้ไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปดูหลังโน้นต่อครับ นี่ครับมาดูหลังนี้ฮะ นี่ครับ ดักไว้ ปากป่องฮะ เป็นหนูท้องขาวจริงๆด้วยครับนี่ครับ รอยตีนมันเล็กๆฮะ ดินแรงๆรอยตีนเล็กๆครับ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวจัดการกันครับ ก็มาดูจุดนี้ฮะ เหมือนจะมีตัวติดสองตัวสามตัวฮะ นี่ครับเดี๋ยวมาดูหลังนี้กันครับ นี่ฮะ หลังนี้ครับตายฮะ นี่ครับ หลังนี้หนึ่งฮะ หลังนี้หนึ่งหลังนี้อีกหนึ่งครับ จุดนี้ติดสามแต้มฮะ ไปครับไปกันต่อฮะ นี่ครับ หลังนี้ครับ ถ้าไม่ดิ้นเนี่ยไม่รู้ครับว่ามีตัวติดฮะ ผมดักทางข้ามคันนานี่ครับ ตัวฮะไปฮะ มาดูหลังนี้ครับ ผมดักไว้หน้าปากรูครับ นี่ฮะ ดักซ้อนไว้สองหลังครับมันต้องโดนฮะ จะหาคันฮะ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มฮะ โอเคครับไปครับ ครับมาดูหลังหน้าครับมีดิ้นฮะ นี่ครับ ผมดักไว้สองหลังฮะนี่ครับ ผมดักทางไว้ปากป่องหนึ่งอันฮะ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดการกันครับ ก็เดี๋ยวมาดูจุดนี้ครับ กระดักไว้หลายหลังอ่ะน่าจะมีตัวโดนบ้างครับ ถ้าหนูมีออกครับเอ้ามีโดนแล้วครับนี่ครับ หนึ่งแต้มฮะ ดักทางฮะ นี่ครับ เดี๋ยวทำอีกเดี๋ยวถ่ายดูครับ ครับครับ หลังนี้ติดนกครับผมก็ว่าทำไมป่ามันลาบๆนี่ครับถอนคันเห็นไหมครับ ติดนกกระยางฮะ โอเคครับเดี๋ยวปล่อยฮะ ครับ เปิดมาดูหลังนี้ฮะ คันมันนอนฮะป่ามันลาบๆนี่ครับ โดนฮะอยู่หรือเปล่าครับอยู่ครับนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ โอเคครับเดี๋ยวจัดจัดการกันครับ ตรงนี้ครับ ผมดักไว้ทางลงครับคันน้อย โดนฮะนี่ครับ ห้อยตรงไหนตรงไหนครับ นี่ครับ แต่ทางวิ่งในน้ำสวยจัดเลยฮะ ยังวิ่งไปไม่ถึงฮะ โอเคครับเดี๋ยวใส่หลังนี้ไว้ครับ ดอกไม้หนึ่งแต้มฮะ ก็มาดูจุดนี้ฮะ ผมก็ดักไว้ข้างทางแบบนี้ฮะ นี่ครับ คันดีดสามสี่คันเลยครับ เดี๋ยวดูกันครับมีตัวติดหรือเปล่าฮะ โอ้โหขาดครับ นี่ครับรอยดิ้นรอยดีดรอยติดนะครับครับ ขาดครับ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวใส่ไปฮะ นี่ครับ ดีดหมดสามหลังเลยครับเกาะนี้ โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นต่อฮะ นี่ครับมาดูจุดนี้ฮะ เหมือนจะมีตัวดิ้นแล้วครับนี่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวแหวกดูกันครับ อันนี้ผมดักไว้ในนาฮะ ทางวิ่ง เยอะมากฮะแต่รูไม่ค่อยมีฮะ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มฮะโอเคครับ ก็ มาดูจุดนี้ครับ ผมเห็นคันมันล้มๆครับผมเลยกดกล้องให้ดูฮะ ก็มาลุ้นกันฮะมีครับมีครับมีดิ้นแล้วครับ เอ้าเหมือนจะสองตัวติดครับ นี่ครับผมดักไว้หน้าปากรูครับดูครับนี่ครับ ตัวนี้หนึ่งแต้มฮะ ผมดักซ้อนไว้สองหลังครับนี่ครับ นี่อีกหนึ่งแต้มฮะ สองคันฮะดักไว้สองคันครับติดสองคันซ้อนครับ หมันหมานฮะวันนี้ครับ โอเคครับ นี่ครับมาดูจุดนี้ฮะ ผมดักคันสั้นไว้ข้างในครับมีตัวสั่นแล้วครับมีสั่นแล้วฮะ หลักยาวนิ่งๆอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมดักไว้ข้างในฮะคันสั้นฮะ โอเคครับ นี่ครับผมจะเดินเลยอยู่นะครับ เห็นป่ามลาบๆฮะ ผมดักคันสั้นนะครับ นี่ครับ ดอกไม้หนึ่งแต้มครับ โอเคครับ มาลุ้นหลังนี้ฮะ ผมปักคันสั้นไว้ฮะ ข้างในเหมือน รอยคุย ป่าฮะ โดนครับนี่ครับ ดักทางครับดักทางครับนี่ครับ โอเคครับ ก็โอเคครับ ก็ยามหมดแล้วฮะ ก็ ผลประกอบการก็ หมานพอได้อยู่ครับ ก็เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านอีกทีฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมของกลับบ้านกันครับ แต่มีแมวฮะ แต่ดูแล้วถ้ามีตัวติดนี่ก็น่าจะเสร็จแมวฮะ ก็ไม่เป็นไรครับก็แบ่งๆกันกินครับตาม วิถี เอาการเอาตัวรอดนะ โอเคครับไปฮะ กันนี้ครับมาสรุปผลงานฮะ ยามรอบกลางคืนฮะนี่ครับ ก็ไซส์หนูพุกกำลังกินฮะ ก็ได้มาสิบเจ็ดห่างฮะ ก็ตอนเช้าเดี๋ยวก็มาลุ้นกันอีกทีครับว่าจะมีเพิ่มกี่ห่างครับ ก็ กลางคืนนี้ก็ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนครับ เจอกันตอนเช้าอีกทีฮะสวัสดีครับ นี่ครับ แมวเล่นไปอีกแล้วครับ ผมปักไว้ปากรูครับนี่ครับ สองตัวเลยครับนี่ครับรอยตีนแมวฮะ ปลาแหลกลานเลยครับ ก็มาลุ้นกันฮะมันจะเล่นไปหมดหรือเปล่าฮะ โอ้โหแมวเยอะมากครับ นี่ครับ นี่ครับ เช้ามายังไม่ได้สักตัวเลยครับ แต่ที่ที่รอยติดนี่สองตัวไปแล้วครับแมวเล่นไปครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าหนูมันจะกลัวแมวหรือเปล่าแมวน่าจะกวนตั้งแต่ตอนที่ผมกลับครับ ก็สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้ว ตอนเช้านี่มาก็ยังเจอครับแมว น่าจะมีส่วนนะ พอแมวมันเดินนี่หนูมันได้กลิ่นนะ มันได้กลิ่นกันนะ หนูเลยไม่ค่อยออกฮะ พอออกปุ๊บก็เสร็จแมวฮะ ครับก็มาลุ้นกันฮะ ว่าจะมีติดหรือเปล่าฮะวันนี้ นะครับ เดินมา ครึ่งนาแล้วครับ หลังที่ติดก็เสร็จแมวฮะสองตัวฮะ เดี๋ยวก็ไปดูกันต่อครับ ก็มาดูหลังหน้านี่ครับมีอาการแล้วครับ แต้มแรกครับ นี่ครับ พามาดูกันครับ นี่ครับแต้มแรกของ เช้านี้ครับนี่ครับ หนึ่งตัวฮะโอเคครับ นี่ครับมาดูแต้มที่สองฮะ ดักคันเล็กครับ ดักไว้เอ้าสองหลังติดครับ นี่หนึ่งครับนี่อีกหนึ่งครับครับ โอเคครับ ไปครับตรงนี้ดักไว้สามหลังติดสองฮะ มาดูจุดนี้ฮะมีคันล้มแล้วครับ จะลุ้นกันครับ ตัวมีอยู่หรือเปล่าครับ โอ้ตัวอยู่ครับตัวใหญ่ด้วยครับ ดักไว้ในน้า น่าจะตุยแล้วครับนี่ครับโอเคครับ ครับมาดูจุดนี้ คันแรกเลยครับมีดิ้นนะ นี่ครับ นี่ครับมีดิ้นนะหนึ่งลังละ ก็ย้ายจากจุดเมื่อคืนครับเมื่อคืนผมดักตรงนี้ ได้ไปหนึ่งตัวครับตรงนี้ ย้ายมาปักตรงนี้ก็ติดครับ ก็เดี๋ยวดูหลังนี้กันครับเพราะว่าตรงนี้ผมดักเป็นสิบเลยครับ ก็ยังนิ่งๆอยู่ฮะก็ลุ้นเอาหลังนี้กันครับ นี่ครับ ดีนะครับผมจำได้ว่าเมื่อคืนมันติดคันหนึ่งผมปักไว้ข้างล่างคันหนึ่งครับนะครับ คันผมเปื้อนโคลนครับติดหนูนะครับ ดีครับยังจำได้ฮะ ไม่งั้นนี่เดินเลยแน่ครับ นะครับ นะครับ หนึ่งแต้มอะ นี่ครับ โอเคครับนะครับ นี่ครับมาดูจุดนี้ฮะ มีขันสั่นแล้วครับ เมื่อคืนผมก็ได้ตรงนี้เป็นหนึ่งตัวนะครับ ครับเดี๋ยวมาพามาดูคันติดกันฮะ นี่ครับ ผมดักไว้หน้าปากรูครับนี่ครับรอยหน้าปากรูครับติดฮะ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหลังหน้าครับ ไม่รู้ผมปักคันสั้นหรือคันยาวอะ ถ้าคันยาวคันล้มนี่ก็มีสิทธิ์นะโอ้โหน่าจะเป็นคันสั้นนะ แต่หลังนี้ อ๋อหลังนี้รอยติดไปเมื่อคืนนะ ก็จุดนี้ก็เงียบอะ ไปดูจุดอื่นต่อ ดูหลังนี้ครับ ผมปักคันยาวไว้ครับคันนอนเลยครับ นี่ครับ อยู่ครับ ตัวยังอยู่ฮะ นี่ฮะ คัน นี่ครับตัว เห็นไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจัดการกันฮะ มาดูข้างหลังหน้าฮะมีคันเอ็นหนึ่งหลังฮะ ไอ้นี่ครับ นะครับ อีกหนึ่งแต้มครับผมดักทางครับ ทางลงนาเป็นรันเวย์นะครับ เป็นช่อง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 หนูเดินนะครับ นะครับเช้ามาติดแล้วครับ โอเคครับ นี่ครับ ผมเดินขึ้นไปบนถนนพอเห็นคันครับหนู ติดหนูครับ แต่ไม่ดิ้นฮะดีครับส่องเข้ามาเห็นฮะ นี่ครับ หนึ่งแต้มฮะโอเคครับ นี่ครับมาดูจุดข้างหน้าครับคันยาวแล้วครับมีลมฮะ เห็นตัวหนูแล้วครับ นี่ฮะผมดักไว้สองหลังครับ ดักทางลงครับแล้วก็ดัก นะครับในน้าหนึ่งหลังครับ โดนฮะนี่ครับเช้ามาโดนเลยครับ โอเคครับ นี่ฮะ นี่ครับ พอดีจะเดินเลยแล้วครับ นี่ครับไม่ไม่ค่อยดิ้นฮะหนูตัวนี้ ปักคันยาวไว้ด้วยฮะตะเลยครับนี่ครับ นะฮะ นี่ครับมาดูหลังนี้ครับ ป่าลาบๆนะครับ ดักคันสั้นไว้ฮะอยู่ครับ นี่ครับ อยู่ฮะตัวก็สวยๆอยู่ นี่ครับ โอเคครับ น่าจะเป็นสองหลังคู่ครับเมื่อกี้ติดตรงนี้ฮะ นี่ครับคันนี้ก็โดนฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับโดนนะอีกหนึ่งแต้มฮะ สองคันซ้อนฮะ โอเคครับ ก็ยามเสร็จหมดแล้ว ก็โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านฮะว่าเช้านี้ได้กี่แต้มฮะแล้วก็ถ่ายรวมกับของเมื่อคืนด้วย ไปฮะ หลงจริงๆ เอาสิผม ก็ดีครับมาสรุปผลงานให้ดูครับ ก็ เมื่อคืนบอกตอนเช้าครับ ก็รวมกันแล้วได้สามสิบสองหางอะ ก็แมวก็เล่นไปสองตัวครับ ก็คุ้มค่าเหนื่อยหน่อยครับ นับแล้วก็คาดว่าจะได้ประมาณสัก สี่โลห้าโลได้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ